ทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเซาแฮมป์ตันพบสเปอร์ ราคาต่อรองเปิดมาที่สเปอร์ต่อเสมอควบครึ่งเซาแฮมป์ตันเตรียมเปิดสนามเซนต์แมรี่สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมสเปอร์ โดยเจ้าบ้านเซาแฮมป์ตันภายใต้การนำทีมของราล์ฟ ฮาเซนฮัตเทิลพาทีมนั้นแพ้มาต่อเนื่อง ซึ่งเกมที่แล้วก็เป็นการแพ้มาต่อเบรนท์ฟอร์ดทำให้เป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันแล้ว เกมรับของทีมนั้นยังไม่ดีมากนัก ส่วนทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ภายใต้การนำทีมของโจเซ่ มูรินโญ่เพิ่งจะพาทีมนั้นปลดล็อกมาได้ในเกมที่แล้วแบบหืดจับกันเลยทีเดียว และเป็นการเก็บชัยหนแรกในรอบ 3 เกมกับทุกรายการด้วย ดูแล้วเกมนี้เซาแฮมป์ตันต้องการเรียกความมั่นใจ ในขณะที่ทีมเยือนเองก็เพิ่งจะล้ามาในเกมที่แล้วทำให้เกมนี้เซาแฮมป์ตันน่าจะมีลุ้นแบ่งแต้มในบ้านของตัวเองไปได้ ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยนักบุญแดนใต้เซาแฮมป์ตันสกอร์ที่คาดเซาแฮมป์ตันเปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ 1-1